3 ฟังก์ชันสำคัญที่จะสามารถทำให้พื้นที่บ้านมีความสุขได้อย่างดีนะคะ ข้อแรกก็คือในส่วนของห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่นเนี่ยหรือว่าห้องรับแขกอ่ะเป็นส่วนแรกที่คนจะรู้จักเราดีที่สุดในฐานะเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ เราอ่ะอยากจะ สร้างพื้นที่ตรงนี้ให้เห็นชัดเลยว่าตัวตนของเราเป็นใคร เพราะฉะนั้นน่ะพื้นที่แรกตรงนี้นอกจากความโปร่งโล่งสบายแล้วก็ได้แสงธรรมชาติแล้ว เราอยากจะหาของที่เป็นแบบคอลเลกชันตกแต่งส่วนตัวนะคะ ที่เป็นเหมือนของสะสมหรือว่าของที่เวลาเราไปเดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย แล้วเราซื้อกลับมาเพราะเราชอบมันอ่ะ อยากให้หาพื้นที่หรือชั้นวางของตกแต่งพวกนี้เพื่อจะทำให้เราสามารถชื่นชมกับของที่เราซื้อมาด้วยได้นะคะ แล้วก็เวลามีเพื่อนมาบ้านหรือว่าเวลาที่เรามีปาร์ตี้สังสรรค์น่ะ คือตรงนี้ก็จะเป็นส่วนโชว์ตัวตนของเราได้ดี ข้อที่2ห้องนอนค่ะ ห้องนอนนอกจากเป็นส่วนที่ไว้พักผ่อนหรือว่าเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนตัวที่สุดของเจ้าของบ้านแล้วอะ เราอะอยากจะให้ลองดูในส่วนของที่เป็นความโคซี่หรือความสบายที่สุด อย่างเช่นว่ามีมุมอ่านหนังสือ หรือว่ามีโคมไฟเก๋ๆที่เป็นคอลเลกชันส่วนตัวสักอันหนึ่งหรือ2อันอาจจะไว้ที่ข้างหัวเตียงก็ได้ หรือว่าตั้งอยู่ที่มุมอ่านหนังสือก็ได้ ซึ่งจุดนี้จะทำให้เราได้แสงธรรมชาติแล้วก็แสงประดิษฐ์ที่ให้ความงดงามแล้วก็มีรูปทรงที่เป็นเฉพาะตัวของบ้านเราเองนะคะ ส่วนที่3ก็คือในส่วนของห้องเวิร์กช็อปหรือว่าห้อง DIY หรือว่าเป็นห้องพื้นที่ส่วนตัวที่เรียกว่า identity ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่โชว์อัตลักษณ์ของเจ้าของบ้านได้อย่างชัดเจนที่สุด ซึ่งบางคนอาจจะชอบที่จะใช้เวลาว่างกับการตัดเย็บทำเครื่องหนัง หรือว่าเป็นห้องเทรดหุ้นห้อง e-sport ห้องฟังก์ชันพิเศษตรงนี้ลองดูอย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นห้อง e-sport หรือว่าห้อง playroom หรือว่าเป็นห้องแต่งตัวพิเศษ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้เราได้ใช้เวลาอยู่ที่บ้าน แล้วก็เราอาจจะอยู่ที่ห้องนี้เป็นระยะเวลานานของบ้านที่สุดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราได้ใช้ชีวิตหรือว่าใช้เวลากับงานอดิเรกหรืองานที่เรารักจริงๆ อย่างเช่นบางคนน่ะชอบที่จะมีห้องตัดเย็บหรือว่ามีห้องที่แบบสามารถที่จะเล่น e-sport หรือว่าห้องเทรดหุ้นเองอะไรเงี้ย พวกนี้ถือว่าเป็นห้องที่เป็นฟังก์ชันพิเศษของเจ้าของบ้านนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำห้องหรือออกแบบห้อง3ฟังก์ชันเนี้ยออกมาที่ตอบสนองความเป็นตัวตนของเราได้มากที่สุดเนี่ย ตรงนี้เราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะอยู่ที่บ้าน มันเหมือนเป็น art piece ของเราอะค่ะ และเราจะอยากใช้เวลาอยู่ที่บ้านกับครอบครัวกับคนที่เรารักได้อย่างนานที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด share กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่ design เปลี่ยนชีวิต The Design Changing Life ค่ะ